สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับคุณครูทอง
และคุณครูก้อยค่ะ
โดยเราจะมาเรียนรู้ สิบสาม เส้นพื้นฐานที่ใช้ในการเขียนค่ะ
เด็กๆทุกคนต้องพยายามและตั้งใจเรียนนะคะพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เส้นที่หนึ่ง จรวดขึ้น เส้นที่สอง น้ำไหล เส้นที่สาม ขึ้นเขา เส้นที่สี่ ลงเขา เส้นที่ห้า ไม้ลื่น เส้นที่หก เครื่องบินขึ้น เส้นที่เจ็ด หลังคาบ้าน เส้นที่แปด กบกระโดด เส้นที่เก้า บ่อน้ำ เส้นที่สิบ ยิงธนู เส้นที่สิบเอ็ด ยิงปืน เส้นที่สิบสอง ล้อเกวียน เส้นที่สิบสาม ล้อรถ
ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนและอย่าลืมฝึกดูฝึกเขียนตามนะคะ
คุณครูคิดถึงเด็กๆทุกคนนะคะไว้เราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ